สวัสดีครับ ผมเซลแม็กกี้ดีเจริญยนต์นะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดูรถสไตล์ Big Scooter จาก Honda นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับ Honda X-ADV เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ คันนี้เป็นปี สิบแปด นะครับ ไมล์ก็วิ่งมาแค่ประมาณ สองหมื่นสองพัน โลเท่านั้นเองนะครับสำหรับราคานะครับ ร้านเราขายอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ และตัว X-ADV คันนี้ก็จะมีการอัปเกรดเรื่องช่วงล่างมานะครับ ก็จะมีเป็นพวกโช้คหน้านะครับ เป็นไส้โช้คของแบรนด์ i d e n i นะครับ ก็จะช่วยเพิ่มระยะยุบนะครับ และมีความหนึบมากๆเลยนะครับ ส่วนตัวโช้คหลังนี่ได้ของ Öhlins เลยนะครับ และยางหน้าหลังนะครับ จะได้เป็นของ Pirelli Rosso T นะครับ ก็เป็นยางใหม่ๆนะครับ ใช้ได้ยาวๆเลยกันเลยทีเดียวครับสำหรับตัวชุดแต่งอื่นๆที่มีมานะครับ ก็จะมีพวก Daytona ยู เอส บี Charge แล้วก็จะมี Crash Bar ช่วงท่อนหน้านะครับ อันนี้ก็จะมีพักเท้าติดมาด้วยนะครับ ไว้ขับทางไกลๆนะครับ ส่วนชุดท่อจะเป็นท่อของ Akrapovic แบบ Slip On นะครับ ก็ยังมี Silencer อยู่นะครับ ส่วนตัวเสียงก็จะไม่ดังมากนะครับ เสียงก็ออกจะนุ่มๆหล่อๆนะครับสำหรับพวกส่วนต่างๆของตัวรถนะครับ ก็สภาพดีเลยนะครับ มีแค่ร่องรอยการใช้งานนิดหน่อยนะครับ ถ้าหากใครกำลังสนใจรถรุ่นนี้ ซึ่งเป็นรถที่ใช้งานได้แบบอเนกประสงค์นะครับ แนะนำให้เลือกดูคันนี้เป็นแนวทางได้เลยครับ รายละเอียดต่างๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับ รบกวนให้ติดต่อเซลแม็กกี้โดยตรงนะครับ จะได้ดูแลให้เป็นพิเศษนะครับ ส่วนตัวเครื่องยนต์นะครับ คันนี้ก็ผ่านมาตรฐานการคัดรถที่ร้านเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มี warranty ของร้านและบริการหลังการขายนะครับ และลูกค้าที่ซื้อรถร้านเรานะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่อง service นะครับ เอารถเข้ามา service ที่ร้านเราได้นะครับ เรามีทีมช่างคอย support อยู่ตลอดนะครับ ราคานะครับ คันนี้ร้านเราขายอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าที่สนใจซื้อสดนะครับ รบกวนให้ติดต่อเซลแม็กกี้โดยตรงนะครับ จะได้หาส่วนลดพิเศษให้กับลูกค้านะครับ และลูกค้าที่สนใจจัดไฟแนนซ์นะครับ คันนี้จะใช้เงินดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่นหกพันหกร้อย บาทนะครับ ผ่อนเดือนละ หกพัน บาท ผ่อนได้ผ่อนได้สูงสุด สี่ ปีหรือ สี่สิบแปด งวดนะครับ และเอกสารการจัดไฟแนนซ์คันนี้นะครับ ก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านอย่างละ สาม ชุดนะครับ ใช้คู่กับสลิปเงินเดือนเดือนล่าสุดและ statement ย้อนหลัง หก เดือนนะครับ และลูกค้าที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ ก็ใช้เป็นพวกใบจดทะเบียนการค้าทวีห้าสิบ แล้วก็ใช้คู่กับ statement ย้อนหลัง หก เดือนเช่นเดียวกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อคร่าวๆของคันนี้กันนะครับ เสียงก็จะออกมาประมาณนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้นะครับ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมของรถ บิ๊กไบค์ รุ่นนี้ หรือว่ารถ บิ๊กไบค์ รุ่นอื่นๆในร้านเรานะครับ สามารถเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท dbigbike dot com นะครับ หรือติดต่อเซลแม็กกี้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หก หนึ่ง หก สอง ตองศูนย์แล้วก็สี่นะครับ ก็ติดต่อได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ หรือถ้าโทรมาแล้วผมไม่ได้รับรบกวนเมมเบอร์ทักไลน์มานะครับ จะตอบกลับภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช่นเดียวกันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ Facebook ร้านดีเจริญยนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ